ออกมาเลยครับพี่ออกมาป้าย20เลยฮะออกมาป้าย20ฮะ ออกมาป้าย20เลยครับพี่ออกมาป้าย20เลยครับ
ครับเอาท้ายพ้นป้าย20ถูกไหม
ครับ
ต้องครับถูกต้องครับถูกต้อง
เราจะออกไงล่ะเนี่ย อ๋อบางซื่อ5234ว2
ดีเซลอะไรเรียกหอฮะมีดีเซลอะไรเรียกหออีกครับ
5234ทำ133ครับ
234ใช่ไหมฮะ234133ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ลงด้านไหนครับออกลงด้านไหน
คลังน้ำมันครับคลังน้ำมัน โรงอาหารครับ
นะฮะ5234133มารอลงอาหารเลยฮะ
รับทราบรอโรงอาหารรับทราบ
ออกมาเลยฮะตามมารอเรียกที่โรงอาหารนะพี่นะรอเรียกที่โรงอาหารนะ
ครับผม
แจตัวหนึ่งครับ
โอเคโอเค
จะเบา หยุดครับพระเจ้าครับหยุดครับหยุดครับ
บางซื่อ ชั้นสองเรียบร้อยเดินทางต่อครับชั้นสองเรียบร้อยเดินทางต่อฮะ
ครับมันจะทราบแบบธรรมดา
พี่มายาวเหรอพี่วันนี้บรชนี่มายาวเลยเหรอพี่
ครับเต็มขบวนเต็มขบวน
โอ้เต็มขบวนถึงว่าเอ๊ะทำไมมัน โอ้แท็กผมยาว
จอเคลื่อนได้เลยครับเรียบร้อยแล้วครับเคลื่อนต่อได้เลยครับ
33มารอโรงอาหารนะฮะมารอโรงอาหารนะฮะ133
ครับ
อ๋อบางซื่อครับชามสองครับ
ไปฮะทางสองเดินทางไปฮะเดินทางไป
รับทราบ61ครับ262โดยสารเรียบร้อยได้เวลาครับไปครับไป
ออกมาได้เลยครับพี่คนละทางฮะอันนี้มาของพี่มาทางล่องนะมาทางล่องบชไหลไปครับบชไหลเรื่อยไปฮะไหลเรื่อยไปครับพี่ไหลเรื่อยไปฮะ
ครับรับทราบ
ครับครับ
เขานึกว่าตามไอ้นั่นไป
อืม
ไม่ไปโอเค
ใครจะไปตามเราก็
เอาเบาแล้วหยุดครับบลชเบาแล้วหยุดฮะบลชเบาแล้วหยุดหยุดได้แล้วก็ตัดออกไปฮะตัดดีเซลออกไปเลยครับ จมเสาเลยนะพี่นะจมเสาเลยฮะจมเสา16ไปเลยครับพี่จมเสารางสามไปเลยฮะรางสามไปเลยฮะ
ครับ
ไหลนิดนึงกันไหลไว้หน่อยก็ดีพี่
เออดีครับ
เดี๋ยวเขาสั่งมา อ๋อ133โรงอาหารเรียบร้อยครับ
133เป็นไงฮะ133กระตุกออกมาเลยครับพี่ออกมาเลยครับออกมาเลย
ออกไปเลยรับทราบ เนี่ยก็สั่ง <laughs>
สองครับสอง
เดี๋ยวกลับมาแจแท่นผมเนี่ย
เออ
ครับรับในข้างหน้าแบบนี้รับ สองครับสอง ครับไปด้านเหนือนะครับรับทราบ
ตัดพี่ถ้าเคลื่อนไปแล้วก็จมเสาเข้าไปเลยพี่จมเสาเข้าไปเลยยังไงต้องจมเสาอยู่แล้วครับพี่ไม่งั้นไม่พ้นนะพี่บลช
มารับทราบ
สามไหลไปพี่ไหล133หยุดได้หยุดครับ133หยุด33หยุดแล้วไปพี่ชนะ23ติดต่อซีช่องเทดอกเบี้ยครับ
รับทราบ23
ปิดไป
รอ383